มาครับวันนี้เรายังอยู่ใน challenge เกมใหม่เกมเก่ากันอีกเช่นเคยครับผม
สำหรับวันนี้เราเล่นอยู่ในเว็บ Hengjing หนึ่งหกแปด นะครับ ตอนนี้มีโปรสมาชิกใหม่รับโบนัส สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สามร้อยห้าสิบ ฝาก สองร้อย รับ เจ็ดร้อย ฝาก สามร้อย รับ หนึ่งพันห้าสิบ ฝาก สี่ร้อย รับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และฝาก ห้าร้อย รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ และมีโปรเบาๆนะ ฝาก ห้าสิบ รับ สามร้อย ครับ โปรฝากฉ่ำรับทรัพย์ก็ยังอยู่นะครับผม ฝาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รับ สองร้อยห้าสิบ และฝาก สามร้อยเก้าสิบเก้า รับ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ทุกยอดฝากรับโบนัสเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มี cashback สล็อตให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และสายยิงปลามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ มีคอมมิชชั่นบาคาร่าให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ มีกิจกรรมกงล้อมหาเฮงฮะ ถอนได้ไม่ติด turn ครับ สำหรับใครที่สนใจนั้นลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยจ้า
สักเท่าไหร่นะ challenge นี้จะเป็น challenge สั้นๆนะ เพราะว่าเราจะมาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าเกมใหม่ๆเทียบกับเกมเก่าๆเนี่ย อันไหนแตกดีกว่ากัน เออ แค่นี้แหละง่ายๆ มา หมุนสุดท้ายนะครับ ยังไงดอกนี้จะเข้าหรือเปล่ามาแล้วเรียบร้อยครับ ไปลุยกัน สิบสอง หมุนครับ มา อืม เอายังไง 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 ยังไง อ่ะ เอาดี เต็มช่องอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทลุยต่อครับ อ่า ทุนมาห้าร้อยนะ โอเค จังหวะนี้ทุนคืนแล้วเรียบร้อย เก้าร้อยยี่สิบสอง ติดกำไรมาปลายนวมครับ ไม่ไหลต่ออีก โอ้โห อย่านะไม่เอานะ ตรงนี้ไม่เอาเกลือนะ นี่ลามาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบครับผม ได้มาพันแปดแล้วครับจากทุนห้าร้อยนะ โอเคขึ้นมา สองพันสามร้อย ครับ ไปต่อไหม ไปต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไปว่ะ ไม่ไปต่อครับ มา พันสอง เอาหน่อย อีกทีเออ ห้าสิบบาทไม่เป็นไร ยังดีนะ ยังได้เก็บนะ เออ อุ้ย จังหวะนี้แหละ เต็มช่อง พันแปด เอาดิ เอาดิ อุ้ย ยังมีไหลอีสาวต่อ อีสาวมาอีก สี่พันสามร้อย ครับ โอ้โห ยังไง จังหวะนี้เอารางวัลเมกะไปเลยหรือเปล่า เอ้ย super mega ไปดิ หกพันสองร้อย เลยไง อือหือ ดอกเดียวกินมาอิ่มๆ แปดพัน ครับ กำไรนิ่มๆ นะ เอายังมีต่ออีกเหรอเนี่ย อู้หูมาอีกหกร้อยครับ ยังไง ยังไง สองหมุนสุดท้ายจะทะลุหมื่นหรือเปล่า หมื่นแตกไหมจังหวะนี้ หมื่นแตกหรือเปล่าเอ่ย หมื่นแตกหรือเปล่าเอ่ย หมื่นแตกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค จบไปอย่างสวยงามนะกับ Songkran Splash ครับผม เฮ้ย รอดว่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย